ถึงสูตรที่ยี่สิบแปดแล้วนะ ไปเรื่อยๆนะครับนี่หลักสูตรเสริม สูตรต่อมาคือ ปรทเวภโวฐาเน มันมีหลายปาฐะนะ เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ก็คือเขาตกเลขเนี่ย คือทำเป็น อันนี้ก็ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ อวิวัตติอา อวิวัติกานิเทศ ลบวิภัตทิ้งอ่ะ เป็นปรทเวภโวฐาเน กับ ไม่ลบวิภัตใช่ไหม เนี่ย เป็นปรสะภโวฐาเน ปาฐะต่างกันนะ เอาตัวไหนตามมาบ้างเอาตามบทก่อนมีกี่บท ตัวนี้สามบทนะครับเอานัยยะนี้นะ อ่ะตามบทครับ ปรสาติเอกังปะทังทเวภาวติเอกังปะทังฐาเนติเอกังปะทังวิภัตยันตะปะทาวิภาคาวาเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพัง ตรงนี้เป็นหนึ่งบทก็มีนะ ตัวนี้หนึ่งบท นี่อีกหนึ่งบทเป็น สองบท นั้นมีได้หลายปาฐะเนาะ เอาตัวไหนตามมาบ้าง โอ้เขียนเยอะนะ อะไรตามมาบ้าง ไม่ใช่หน้าตามมาไหมเหรอ ใช่ไหม ดูนี่สิ ตัวนี้ กับตัวนี้ เห็นไหมตามมาเนี่ย สลา กับ พยัญชนะ เห็นยัง ตามมาเนี่ย เปลี่ยนวิภัตติเอา ทเวภาวรว่า ความเป็น สอง พยัญชนะสะแห่ง พยัญชนะปรสะอันเป็น เบื้องหลัง เบื้องหลังเรียกหา อปทาน สรัมหาจากสระ โหติ ย่อมมี ฐาเนในฐานะอันสมควร อ่ะแปลอย่างนี้ก่อนนะทเวภาวรว่าความเป็นสอง พยัญชนะสะ แห่งพยัญชนะ ปรสะอันเป็นเบื้องหลังสรัมหาจากสระโหติย่อมมีฐาเนในฐานะอันสมควร เพราะนั้นแปลแบบที่ท่านเขียน แบบวุติก็ได้นะฐาเน คันเมื่อ ฐานะอันสมควรสติมีอยู่ทเวภาวรว่าความเป็นสอง พยัญชนะตัสสะ พยัญชนะสะนะ แห่งพยัญชนะปรสะอันเป็นเบื้องหลัง สรัมหาจากสระโหติย่อมมี ท่านใส่มาทำไมเนาะ เป็นฉัตรถีวิภัตติผู้พจน์นะ อ๋อ อย่างนี้นะครับ <coughs> เนี่ยแปลงนี้ไหมทเวภาวรว่าความเป็นสองพยัญชนะนางแห่งพยัญชนะทั้งหลาย พยัญชนะ พยัญชนะสะ แห่งพยัญชนะปรสะอันเป็นเบื้องหลัง สระมหาจากสระโหติย่อมมี ใส่บทว่า พยัญชนะนางมาด้วย ส่วนนี้มีสองบทนะ ตามนัยยะของ ที่ท่านเขียนนี้นะ แต่ว่า ของเราเป็นสามบท เพราะฉะนั้นจะมีสองปาฐะนะ ปาฐะที่เข้าสมาธิกับ ปาฐะที่ไม่เข้าสมาธิ ถ้าไม่เข้าสมาธิเป็นอย่างนี้ เขียนงงแล้วเอาอะไรอย่างนี้ นี่ไม่เข้าสมาธิเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเข้าสมาธิ ก็เป็นแบบที่เราเคยผ่านมา เห็นไหม มันมีสองบทกับสามบทนะ เพราะฉะนั้น จะเข้าสมาธิก็ตามไม่เข้าสมาธิก็ตามก็ ก็ต้องแปล แปลได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ โยกพยัญชนะนางมา เป็นสัมพันธะเท่ากับทเวภาโว บทนี้ก็เป็นสัมพันธะเข้ากับบทนี้ ชัตถี เอาไปรอบหนึ่งฐาเนขั้นเมื่อ ฐานะสมควรสติมีอยู่ทเวภาโวนว่าความเป็นสองพยัญชนะนางแห่งพยัญชนะทั้งหลาย พยัญชนะสาแห่งพยัญชนะปรสะอันเป็นเบื้องหลัง สระมหาจาสระโหติย่อมมี ส่วนนี้มีสามบทหรือ สองบท นะ เป็นวิธิสูตร อาคามวิธิสูตร หรือ อาเทสวิธิสูตรก็ได้ เอาไป ตามนัยยะที่เราเรียนนะ เอานัยยะไหน ที่ที่เราเคยเรียนจำได้ไหม อาคมก็ลง ลงอาคมนะถ้าเป็นอาเทศก็อีกตัวหนึ่งนะ อุทารานังอันว่า อุทาหรณ์ยถาเช่น อิทัปปมาโท ตัดบทเป็นอิทะปมาโท เพราะฉะนั้นน่ะ ไอ้ฐานะเนี่ยหมายถึงตัวนี้นะ ฐานะน่ะสมควรน่ะ ซ้อนก่อน ซ้อนปะหน้าปะ ด้วยประทเวภาโว ฐานีนะ อาทิตย์มาดูก่อนนะว่าปะระตัวนี้ ในฎีกานะครับสูตรที่สี่สิบแสดงบท ในสูตรนี้ว่ามีสามบทนะก็คือ บทว่าปะระเป็นอีกหนึ่งบทนะครับ ที่มีการลบฉัตถีพัดด้วยนิปาตนะ ก็คือวิธีสร้างคำศัพท์หรือทำตัวรูปโดยไม่ใช้สูตรอื่น แต่ก็สำเร็จได้ด้วยคำที่กล่าวในสูตรนะ ไม่ได้เข้าสมาธิเป็น พระทเวภาโวฐาเน ในสูตรนะ ก็เป็นพระ ภาโว ไม่ใช่ทเวภาโว <coughs> ปวดหัวแล้ว ก็คือมันมีแบบแบบนี้ก็ได้นะ เป็นอวิภัตติกานิเทศ ไม่แสดงวิภัตติ ลบทิ้ง หรือแสดงวิภัตติเป็นปรัสสะก็ได้ ในคัมภีร์ ที่เรียนนะ นี่ เป็นอย่างนี้ก็ได้ อ่าสามปาฐะไป เพราะนั้นก็นัยยะเยอะนะ ทีนี้ มาดูนะครับคำว่าฐาเนนะ หมายถึงฐานะ แห่งการซ้อนพยัญชนะเก้าประการนะ นี่ เมื่อตะกี้นี้ เมื่อตะกี้นี้ ตรงนี้กับตรงนี้เป็น ฐานะ คือฐานะที่หนึ่งคือหลังจากรัสสระ และสระอาซ้อนพยัญชนะ ตัวแรกของ ปะ ปฏิ อุปสรรคกามุกุสาคีคหาชุตายาสีสุ สัมภูและสสะ ธาตุเป็นต้น ตรงนี้เรายังไม่เรียนฐานะนะเพราะนั้นฐานะทั้งเก้าต้องท่องเลยนะ ปะปฏิปฏิกามุกุสาคีคหาชุตะ ยาสิสุสัมภู อ่ะสสาธิเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นฐานะไหมเฟล ใช่ไหมอ่าเป็นฐานะเพราะนั้นคำว่าฐานะตรงนี้หมายถึงฐานะแห่งการ ซ้อนพยัญชนะนั่นเอง สามารถทำทเว ภาวะ ตัวหน้าได้ใช่ไหมก็เป็น ซ้อนปะหน้าปะเพราะว่า ตัวนี้เป็นรัสสะสระใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้เป็นปะอุปสรรค ถูกไหม อ่า อันที่สองนะหลังจากรัสสระและสระอา ซ้อนพยัญชนะตัวแรกของ ติกาตยะติงสาและวตะศัพท์เป็นต้นก็ซ้อนมา ติกะเนี่ย ซ้อนตะหน้าตะนะ เนี่ย นี่ เห็นไหมซ้อนนะ ซ้อนตะหน้าตะ เอกะ เอกะเป็นไงรัศสระไหม เออรัศสระ เองกะติง ติงสะใช่ไหม เอกะ ต่อเต่านะเอกะติง อ่าติงสะ อ่าซ้อนไหม ซ้อนเนี่ยตรงนี้เรียกฐานะซ้อน ที่เหลือก็ว่าง่ายนะ สาม หลังรัศสระและสระอา ซ้อนพยัญชนะตัวท้ายของ วัตถุ วัตถุและทิศธาตุครับ ซ้อนตัวท้าย ของ วัตถุธาตุนะก็เป็นนี้ครับฟิว เป็นนี้ไหมซ้อนตัวนี้ครับ เห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้นเห็นเป็นวัตตะเนี่ย มาจากวัตถุธาตุวัตติย่อม ใช่ไหมเขียน วัตติย่อม ย่อมควรนะมาจากวัตถุธาตุเนี่ยแหละ อ่า สี่ซ้อนเนี่ยนะตัวท้ายของอุทุนิอุปสรรค ตาจตุชะและสะ ที่แปลงมาจากสันตะเป็นต้น อุทุนิ อ่าตัวไหนดีนะ อ่า จตุ สี่ด้วยกันนะ เนี่ยที่เราพูดจตุ อ่าจตุปะทัง สี่บทใช่ไหมเห็นไหม สอนตัวท้ายนี่ นี่ อุอะไรนะ อ่ะทุ จาริ ตะใช่ไหม เป็น ทุจริตะเห็นไหม อ่าอุ ปา ใช่ไหม อุป ปาโท ใช่ป่ะ อ่ะ นิ กิ เล โส นิ กิเลโสใช่ไหม นะการซ้อน สะ อุริ เป็นซับ ริโสนะมาจาก สันตะใช่ไหม ที่เหลือก็ไม่ไม่ยากนะดูเองบ้างนะ อยู่ในรุธินะเล่มหนึ่งครับ อ่ะอ่ะ ไหนก็ให้ผมมาดูเองนะ แต่เวลามันเยอะอยู่ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็จบแน่นอนนะ เปิดให้ดูเฉยๆว่ามันฐานะการซ้อนแบบนี้ เราจะได้รู้ว่าฐานะ แห่ง การซ้อนอ่ะ มันสำคัญครับ เพราะเราจำอุทาหรณ์เยอะๆน่ะมันก็จะได้ใช่ป่ะเดี๋ยว เออ เนี่ยนั่นเลย นี่ที่อุทุนี้เนี่ย สี่เนี่ย หกเนี่ย เห็นไหมชากังเนี่ยชากับกะไหม ซ้อนกะหน้ากะ สักการะเหมือนกันน่ะสะกับกาโลซ้อนกะหน้ากะ เมื่อกี้นี่อะไรนะ ห้าหลังทีฆสระที่ไม่ใช่ที่สุดบทและไม่สระอา ให้ซ้อนยะเป็นต้น นี่ ไม่ใช่ที่สุดบทนะครับ ใช่ไหมซ้อนยะนะ นี่ไง นิยตินะมาจากนีธาตุยะปัจจัย เตวิพัฒน์ ซ้อนยะมา ไม่เพราะเขาไม่เป็นที่สุดบทใช่ไหม เป็นทีฆสระครับ ที่ไม่ใช่ ที่สุดบทนะ นี่ สอนยะนานายะสอนยะหน้ายะนะครับสุยะเตนะสอนยะนายะมา เป็นต้นนะ ต่อมานะ หกเยอะแยะเลยเนี่ย เมื่อแปลง ตะระและนาเป็นต้น ที่ประกอบกับยะ ก็ซ้อน พยัญชนะ ตัวที่แปลงนั้นครับ สองเมื่อแปลงพยัญชนะที่ประกอบกับยะด้วยสูตรว่าสเยจะ แล้วก็ซ้อน มาด้วย สามเมื่อแปลงยะ ปัจจัยในกรรมและวิกรณปัจจัย กับที่สุดธาตุแล้วให้ซ้อนด้วย สี่ ซ้อนพยัญชนะ ของสีปัจจัยอยู่หลังตะปะ เอามาดูนี่ เขาก็ไม่บอกเลยไม่มีเลยนะ เอาตัวนี้อยู่นี่เอาตัวนี้ก่อนหนังตาปะใช่ไหม ลงสีปัจจัยไหม สอนสะหน้า สะเป็นตปัสสี ยะสสีเช่นเดียวกันนะมาจากยะสะแล้วก็ลงสีปัจจัยในอาสจิตทิศเดี๋ยวได้เรียนแล้วแล้วก็ซ้อนสะหน้าสะมา ส่วนที่แปลง ตะระ นะ ละท่านเนี่ยกับยะ เป็น ตะยะเป็นจะระยะเป็น ระนยะเป็นยะ แล้วก็ทยะเป็นชะ เสร็จแล้วทำไง ให้สอนครับอย่างเช่นตยะนะแปลงตยะเป็น จะโดยสูตรว่า ยาวตังตรณทการานังพยัญชนะนิจรยะชการัตตังแล้วก็ซ้อนจะมา นี่สอนจะมานะครับจะใสสัทเว ภาวะนะเอาแบบรวบรัดนะครับนี่ ระยะเนี่ยระยะเป็นละแล้วก็ สอนมาเป็น ละละใช่ไหม อ่า แล้วตรงนี้อ่ะ แปลงไหมสเยจะ เขาเขาพูดไว้รวมๆนะ แต่ว่า ถ้าตรงนี้มันเข้าใจง่ายแล้ว ใช่ไหม ปัจจธาตุลงยะปัจจัยในอาจ กรรมใช่ไหมจะยะเป็น จะจะสายทเวภาวะด้วยปรทเวภาวโวฐาเนมาจบเลย ส่วนสเยจะเนี่ยสเยจะ เนี่ย กลับด้วยยะปัจจัยหลังพวกอ่า นิหิกแปลงกับ ยะปัจจัยหลังใช่ไหมเป็นยะใช่ไหม หลัง กับยะ นี่ใช่ไหม แปลงให้กับยะเป็น เป็นยะ ใช่ไหม แล้วก็ยะสายสัทเว ภาวะ นำประกอบเป็น สัญโยชนัง สัญโยชนังอ่ะ ที่เราเรียนแล้วนะ เพราะนั้นก็ อยู่ในฐานะการสอนครับ ที่ที่ผ่านมานะแต่เราไม่พูดเลย เพราะมันจะเยอะนะ เจ็ดสอน พยัญชนะในที่ต้องการรักษาฉันนะ เพราะถ้าถ้าถ้าสอนมาปุ๊บ จะได้พยางค์ เขาเรียกว่าได้คณะนะ ได้คณะ จากเสียง เสียง เสียงเบาเป็นเสียงหนักได้ อ่ะต่อมานะครับ แปด หลังรัศสระและสระอาซ้อนพยัญชนะตัวแรกของ คระเชพมุ อย่างเช่นปะ กับ คระติฮะ ซ้อน คานาคาไหม ถูกป่ะตัวนี้เป็น รัศสระใช่ไหม ตัวนี้เป็นคระธาตุ อ่าให้ซ้อน พยัญชนะตัวแรกของ คระธาตุก็คือนี่ อ่าพมุธาตุอ่ะ วิ พมติสอนพระหน้า พระ วิพมตินะ ว่าศึกครับศึก อีเป็น รัศสระตัวนี้เป็นพมุธาตุ เชละเชฟิล อ่า อ่า อุ ใช่ไหม อุปะแล้วก็ อุปชายติก็ได้นะใช่ป่ะ ซ้อน ชานาชะใช่ไหมตัวนี้เป็นรัศสระตัวนี้เป็นเชธาตุครับ เชธาตุนะ อ่าตัวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เฉยๆเพราะนั้นก็ เดี๋ยวไปท่องมานะ ฐานะ เก้าประการยังไม่ถามฟิวก็ได้ อืมที่เราเรียนนี่เป็นอะไรสูตรนะฟิว อาคมะป่ะ อาคมไหม ของเรานะ บางทีก็อาจจะ เดินลามกันนะ ในฐานะ ซ้อนนะ มันก็ดีอย่างเสียอย่างหนึ่งไอ้ทีนี้ เป็นอะไรครับ เป็นอาคามวิธิสูตร ใช่ ของเราเป็นอาคามวิธิสูตร มติของรูสิทธิเป็น อาคามวิธิสูตรเหมือนกันไหม เห็นไหมฟิล แต่ว่า เหตุที่สูตรซ้อนพยัญชนะจัดเป็นอาเทสะ วิธิสูตร เพราะท่านมักจะกล่าวถึงสูตรนี้ด้วยคำนะไม่หายนะด้วยคำว่าทวิตังครับ เพราะนั้น มันมีสองนัยยะไง สูตรนี้มันเป็นอาคมวิธิสูตร แต่ เวลาเขาบอกว่า มันไม่ใช่อาคมวิธิสูตรเป็นอาเทสะวิธิสูตรเขาสังเกตตัวนี้เห็นตตะ ปัจจัยไหมตตะปัจจัยเนี่ย เขาแสดงถึงอะไร เขาแสดงให้รู้ว่า เป็นความอาเทศ อ่าเพราะนั้นตตาปัจจัยนะ ตัวนี้ก็มีประโยชน์เพื่อแสดงความเป็นอาเทศครับ เลยเป็น อาเทสะวิธิสูตร อาศัยคำนี้ คือเป็นเป็นนัยยะในการตัดสิน ว่าเป็น วิธีสูตรประเภทไหนฟิล อาจารย์นะเฮีย อ่า ถ้าเห็นนี่ปุ๊บ เป็นนี่ก็ได้ เห็นไหมเป็นนี่ก็ได้เพราะว่าเขาเขาแก้ไง นะแล้วแก้เป็นนี้เอาแสดงว่าเป็นอาเทศสิ เห็นตตะปัจจัยไหม อ่ะ ก็เลยบอกเป็น อาเทสวิธิสูตรไง เพียบเพียบเลย อ่ะสรุปเป็น ปฏิรุจิธิกับของเราเป็นอาคมะ วิธิสูตร ส่วนของมุขลานะเป็น อาเทสวิธิสูตร เข้าใจแล้วตรงนี้นะ เยอะแยะไปหมดเลยนะอย่างเงี้ย <laughs> อาจารย์ตรงนี้เขียนนะ ผมเขียนแล้วนะ ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ก็เขียนเอาไว้ เขียนยัง เออได้แปลถูก เขาโยกมาเขาโยกมา ถ้าไม่โยกเนี่ยก็จะเหมือนเอ๊ะ บางทีดูมันผ่านนะครับนึกว่าไม่มีอะไรนะ เพราะว่าเวลาเราแปลเนี่ยถ้าได้แบบเนี้ยเราจะรู้เลยว่าแปลยังไง ง่ายใช่ไหม เราไม่ต้องไปโยกมาเขาใส่ให้แล้ว ใส่ซับซับที่ไม่มี ใส่ให้ <laughs> เสร็จเลย อาสูตรต่อมานะ จบนะครับเร็วต้องทำตัวรูปไหม อ่ะสักหน่อยหนึ่งอ่ะ ไหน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 แล้วมาถึงนี่แล้ว <coughs> อ่ะ ชาจันโทเลย ชาจันโทศัพท์เดิมคือชาติอันโทแยกเวนตาออกจากสระอิด้วยปุพพะโททิตามัสสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะสระร้างแปลงอีเป็นยาด้วยอีวันนุ อีวันโนยังนาวาแปลงแต่ยะเป็นจาด้วยยาวตังตรณาตาการานังพยัญชนะนิจารายะชาการตังแยกพยัญชนะออกจากสระอาด้วยปุปมาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะพยัญชนะรังรัสอาเป็นอาด้วยรัสังนำเมียนะไปประกอบกับสระด้วยนเยบรังยุเตจาสติสาทเวภาวะด้วยปรทเวภาวฐาเนสาเรรูปเป็น ชาจันโทแปลว่า ผู้บอดแต่กำเนิดอ้าว เห็นชาตะไหม ชาติชาติอ่านะ ปฏิสนธิเลยครับ เนี่ย <laughs> โอเคนะผ่านนะ